อยู่ง่ายกินง่ายนะวันนี้
ครับ
แกมก่อน
<coughs>
พูดใหม่
อยู่ง่ายกินง่าย
ถ้าแบบนี้ค่อยชัดหน่อย
โอ้ยแย่กว่าเดิมอีก
อยู่ง่ายกินง่ายครับผม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราจะทำไข่เจียวปู
เอ้
อัด
ย
วงเล็บอัด
ไข่เจียว นี่
นี่
ว้า
ซึ่งเป็นงบประหยัดเพราะว่า
ก็ประหยัดเพราะว่าปูราคาแพง
ถูกต้อง
ไม่จริงไม่สนอยากอยู่ง่ายกินง่ายกันเองตามธีมอ่ะ
ใช่ ประหยัดแบบในราคาคนละ100
โอ เค
บาทแล้วเรามารวมกัน300
300 สั่ง
300 อ่ะ
แล้วทำ
พิซซ่ากินกูแล้วกูมีบัตรด้วยนะไอสัตว์1
ไม่ใช่
แถม 1
จริงๆอันนี้ก็รวมเครื่องรวมวัตถุดิบด้วยนะ รวมแล้วอันนี้คือ300
300เหรอ
แต่ว่าไม่รวมเตาเตาน่าจะแม่ให้มาเลย
โอเคกล้อง
อะไรอย่างนั้น ก็ไม่นับ
กล้องดีใจไม่ได้ แม่ให้มาเหมือนกัน
ครับซึ่งเป็นเมนูที่เด็กหอทำง่ายๆ
ใช่แล้วไข่เจียวปู
ใช่ครับไม่ต้องแบบว่ามีอุปกรณ์อะไรที่ advance มาก
เคยทำกับข้าวที่หอไหม
ไม่เคย
เคยหุงข้าวทำสุกี้ถือว่ากับข้าวไหม
หุงข้าว
ก็ได้
กูไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยว่ะมีไมโครเวฟอันเดียว
ใช่เหมือนกันไม่เคยทำเหมือนกัน
เออ
มีไมโครเวฟยิ่งได้เปรียบเลยของกูไม่มีเลยไงสมมติว่ามึงซื้อของในเซเว่นใช่ป่ะมึงต้องอุ่นให้เรียบร้อยด้วยเพราะมาบนห้องคือเจ๊งเพราะนั้น
อ่า
ไม่ทำอะไรไม่ได้
ซื้อกั๊กไม่ได้ซื้อเก็บไม่ได้ตู้เย็นไม่มี
อืม อ๋อ มีไมโครเวฟกับกาน้ำร้อนกับตู้เย็น
โอ้โหแม่งรวยจริง
รวยจริงนะทุกคน
รวยจริงนะไอเนี่ย
มันมีครบทุกอย่าง
ใช่จริงหอที่มีไมโครเวฟ
เรียกว่าเศรษฐี
นี
รวย่นะ
อ่ะวิธีสเต็ปถ้าจะตอกไข่ไม่ให้แบบว่าไข่แดงแตกมันไม่ตอกอย่างนี้
เชื่อคุณนะ
ให้ปล่อยอย่างนี้
อย่า
ปล่อยอย่างนี้จริงๆปล่อยโป๊กแล้วหยิบออกมาไข่แดงจะไม่แตก
มึงแต่มึงดูลักษณะไข่นะ
มันจะเลอะขี้ไก่หน่อย
นี่ขี้ไก่นะครับ
นิดหน่อยว่า
แต่เขาว่ากันว่านะ
อืม
ไข่แบบที่มีพวกเนี่ยเศษพวกขี้พวกอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ผ่านการล้างบูดยากกว่า
จะบูดยาก
ไข่ที่ทำการล้างมาแล้วเนี่ยมันเหมือนมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างแล้ว
แล้วเขาบอกว่า
แม่งนับเวลาแล้วสังเกตดิตามต่างจังหวัดอะอยู่โคตรนานอะ
ใช่เหรอ
ยาวๆก็เห็น
บ้านกูไม่เคยถามเลยนะบ้านกูใช้อะไรแบบเนี้ยไม่เคยถามเลยว่าเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีวันที่บอกด้วย
วางทิ้งไว้อะ ไม่มี
อ๋อเหรออ๋อถึงว่าบ้านกูแบบปอกออกมาที่เป็นหัวไก่ออกมาเลย
แต่อยู่ได้ยาวๆ อ๋อมึงซื้อผิดแล้วไอ้เหี้ยนั่นแม่งไก่มี
อ๋อ ใช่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 
เป็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ตัวแล้ว
น่าจะโตภายในเดี๋ยวเริ่มจากตอกไข่รอเลยไหม
ได้เลยครับ
ขอสูตร
ปรุงเราจะปรุงยังไงบ้าง โอ้เราได้
ผมขออนุญาตตอกนะเพราะผมจะไม่ให้โดนขี้ไก่เลย
ผงปรุงรสมาด้วยนะเนี่ยขออนุญาตนะจ๊ะจานนี้ผมจะใส่ปูอัดรอเผื่อว่าใครจะฉีกใครจะอะไร
ฉีกรอเลยชิน
ได้เลย ต้องใช้น้ำมันร้อนจัดวะ
ใช่ถูกต้องจ้ะ
แต่นี้มันร้อนจัดได้เหรอวะ
ร้อนจัดได้จ้ะ
เตาเนี่ยนะ
ใช่จ้ะ
เรียกว่าจัดว่าร้อนเลยมึง
เอองั้นผมจะใส่น้ำมันลงในกระทะรอสักครู่นะแต่ยังไม่เปิดเตา
ได้เลยคุณ
เฮ้ยว่ามันต้องท่วมกว่านี้ว่ะ
พอวะ เอาอีกไหม
อีกหน่อยนึงว่ะ พอแล้วพอแล้วเก็บไว้เผื่อไว้ใช้ทอดด้วย
<laughs> ให้บอล ไอ้เหี้ยไม่เหลือละ
ว่าประมาณนี้แหละ น้อยกว่านี้ไม่ได้หรอ
ชินเชล อูนามิ
มึงตักน้ำมันใส่แล้วเขย่าออกมาด้วยดิ
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่เครื่องปรุง
ใช้ไข่ทั้งหมด10 ฟอง
แต่นี่ไข่แดงนี่ฟอง
กับ ปูอัด1 ซอง
กลมเล็กเนาะ
เล็กน่าจะเป็นเบอร์ 2
เบอร์ 3
3เลยเหรอเราจะปรุง ยังไงบ้างอันนี้น่าจะเป็นซอสจิ้มเดี๋ยวเอาออกไปก่อน
อันเนี้ยอย่าใส่นะเพราะมันวางเปลือกไข่มา
โอเค อันนี้ผมจะเก็บ
อะไร
เอาก็จะเอาถ้วยมาให้ไง
เนี่ยไปถึงอะไรเฉย อ่ะ ได้ไข่มาแล้ว
น้ำอันนี้ เอาน้ำมาทำอะไรวะ
ไข่ หลังมือ อ่า มึงไข่เจียวมึงตีนป่ะกูไม่ตีนะ
ปรุง อ๋อเป็นแบบสูตรไม่ตี
บ้านมึงตีป่ะไข่เจียวอ่ะ
ไม่ตีเหมือนกันไข่เจียวไม่ตีเหมือนกัน
ตี
2 ใน 3
เอาเลย
<laughs> ไอ้บอล <laughs> มันจะเป็นไข่เจียวยังไงอะ
ไข่เจียวเพราะว่าคนใดที่ได้เจียว
จะเป็นคนที่
คนเดียวที่
คนเดียวเป็นฟองขอเป็นแฟน
นี่ ร้อนให้เปิดแอร์
แต่ถ้าอยากเกิดปีมะแม่บอก
ให้เกิด
พ่อ เขาจะได้คำนวณวันได้
<laughs> อ๋อโอเค
น้ำขึ้นให้รีบตัก
เพราะว่า
อ้าวไม่ต่อ
มันจะเอ้าก็รีบตัก
อ้าว เอาจะเอาไหนมีเพราะว่า
ไอ้
ที่
แล้วอะ
เออมันเป็นเหมือนออมเล็ตปะไข่เจียวเจ๊ไฟ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่นะออมเล็ตมันมีความกระจายอะอันนี้ต้องใส่ไหม
ไม่ใส่
โชยุไม่ใส่นะ
แต่เก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งทิ้ง
ตอกไข่ใส่ชามผสมตีไข่ให้แตกและเติมน้ำสะอาดลงไปเขาบอกเติมน้ำสะอาดลงไปเพื่อให้ไข่มีความฟูและนุ่ม
ใช่เหรอ
เติมนะ
เติมทำไม
อันเนี้ ย
จ้า
สูตรทำอะไร
จริง ๆ มันไม่ต้องเติมมันก็ แต่ว่าเหมือนไม่ได้ใส่
เพราะอาจจะเป็นคนละสูตรกันอันเนี้ย
ใช่แต่ว่าตรงนี้บอกน้ำสะอาดแต่เติมลงไปปรุงรสด้วยซอสปรุงจากนั้นคนให้เข้ากัน
เขาสู้ กูขอบี้นะอันนี้จะเป็นอยากเป็นชิ้นอย่างนี้หรืออยากเป็นเสี้ยวๆฮึบ
เดี๋ยวนี้กูใส่น้ำก่อน
โอเคเยี่ยมมาก
<laughs> น้ำ
แค่นี้อย่าใส่เถอะ
พอ
กูอยากล้างมือว่ะขอโทษทีนะ
งั้นกูปรุงเลยนะ
ปรุงเลย
ปรุงเลยปรุงเลยปรุงเลยไม่ต้องรอกู
เฮ้ย ใช้เยอะเท่าไหร่อะเขาได้บอกปะ
ไม่มีเอาเป็นสูตรเรา พอ
ยัง พอ
แต่ว่าใส่ไปนิดเดียวนะลองยกขึ้นมาดู
ดูสีก่อนเดี๋ยวดูสี
โอเคโอเค
ใส่จนกว่ากูจะเห็นน้ำเป็นสีขาวอ่ะ
<laughs>
พอนี่ไม่มีรสชาติอยู่
ไอ้เหี้ย เค็มอยู่
มากูกลับมาแล้ว
เปิดเถอะ อันนี้พริกไทยไม่แท้มันผสมข้าวคั่ว
จริงไหมเนี่ยข้าวคั่ว
ใช่
50-50เลย
อ๋อเหรอทำไมมันผสมอ่ะงง
ผสมข้าวคั่ว พริกไทยมันแพงเราไม่รู้สึกใช่ไหมว่าพริกไทยแพง
ทำไม
ทำไมอ่ะ
แต่แบบเวลาซื้อจริงๆอ่ะมันแพงเว้ย
เขาแพงโดยที่แบบเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ค่อยจ่ายตลาดไง
เออ ใช่ใช่ใส่ไหมพริกไทย
ใส่พริกไทยดีกว่ายังไม่ได้ใส่เลย
ใส่ไหมพริกไทย
ยังไม่ได้ใส่เลยใส่พริกไทย
<laughs> ไอ้เหี้ยเบอร์ดีว่ะพี่จะเด็ด
กูกลัวจืดว่ะ
ใช่สีมันค่อนข้างนิ่มๆเว้ย
10 ฟองเลยเว้ยเมื่อกี้มึงใส่เท่าไหร่ใส่ตรงปากเนี้ยนะ
อุ้ย แค่นี้เองนิดเดียวเอ้
โอ ยใส่ปากเซงมึงเอ้ยทำอาหารเนี่ยกลัว
ง โอ้ย เปิดเตาแล้วนะ
เปิดเลยเพราะกว่าจะร้อนน่าจะนานกระทะเนี่ย
ใช้ไฟแรงสุดนะครับ
เล่นก่อนนะจังหวะน้ำมันไม่ร้อนนะเล่นได้เลยแต่ร้อนแล้วอย่าเล่นนะ
เล่นได้เลย ร้อนแล้วนิ่งๆ
กูหนีไม่ทันนะไอ้เหี้ย
นั่งกลางด้วย สีมาสีเริ่มเข้ม
กลาง
สีเข้มมากตอนนี้สีจากแบบเหลืองๆอะไรส้มละเป็นส้มเข้ม เทียบกับน้ำมันได้เลยรู้เลยว่าค่อนข้างที่จะส้มน่าดูเลยส่วนเนื้อที่ใช้เราเป็น
ถูกต้อง
เนื้อที่ใช้นะครับเป็นปูอลาสก้านะครับส่วนกล้ามนะ
จ้า
ถูกต้องครับ
นี่นะผมบีบี้แม่ ผมบีบี้มาแล้วอันนี้จับมาจากสุรินทร์ครับ
โอ้ยนี่
โอ้โหอลาสก้าจากสุรินทร์
ปูอลากาสุรินทร์
แล้วสุรินทร์มีทะเลด้วย
ครับ
<laughs>
ไม่หรอกนะ
ฝาเขียว
มาดิ อยากใส่ใส่เลย
เฮ้ยอันนี้เกินงบป่ะอ๋อไม่อันนี้พอดีว่าที่บ้านมีพอดี
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
ดันมีที่บ้าน
มาดันมีซื้อไว้นานแล้วไม่นับ
จริงๆ
เออเอาชีสมาเลยชีสมาเลยอย่างนั้นอ่ะ
นะอันนี้ไม่นับ
ฝาเขียวนี่มีทุกบ้านจริงๆนะ
พอบอกพอ
ฝาเขียวกับ
ได้
เอ้ยแยกยังเนี่ยแยกอีกถ้วยหนึ่ง
ไม่ต้องแยก
อ้าวแล้วเราจะใส่ปูตอนไหน
กูก็ไม่รู้
ใส่ปูตอนนี้แหละ
งั้นก็แยกสิแยกมา
ถ้วยอยู่ที่มึงไง
เอาถ้วยหน่อยเอาไป
<laughs> สั่งตัวเอง พอแล้ว
เฮ้ยแยกเยอะไปวะ
เยอะอย่าทำเรื่อยๆ
อ่ะเดี๋ยวก็เทไปเรื่อยๆกัน
<laughs> ปวด <laughs> พองั้นช่วยนี้เป็นช่วยแบ่ง
แยกน้อยไปวะ
อันนี้ถ้วยแบ่งไง ถ้วยเอาไว้แบบโรย
แยกน้อยไปวะ
ท้าย
ใส่ปูอัดมา
อ่ะมา
เฮ้ย ปูอลาสก้าสุรินทร์
ปูอลาก้าสุรินทร์ใส่มา
โอ้ยปูต้องตายกี่ตัวเนี่ย
ปลาทั้งนั้นรู้จักว่าปลาเส้นไหม
แป้งทั้งนั้น
คนไปคนไป เอาให้เนื้อไข่ซึมเข้าเนื้อปู
เนื้อปูอะไรพูดได้ดิ
ปูอลาสก้าสุรินทร์นะครับ
รอแป๊บนึงนะครับทุกคน
มึงว่าเค็มยัง
เค็มแล้วกลัวเค็มปี๊ดด้วย
ไม่ปี๊ดถ้าเรามีซอสหวานและซอสเปรี้ยว
ข้างนอกมันต้องไม่เค็ม
เฮ้ย ไออันนี้ใส่ยังวะ
ยัง
เราใส่ถ้วยนี้เราใส่ถ้วยนี้ใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
ยังใส่มา
เออยัง
รสดี ใส่แล้วดีใส่แล้วป๊อป
เอาแล้วนะผมจะเริ่มกวนน้ำมันไว้ตรงขอบๆหน่อยนะ
มันไม่รำคาญเหรอ
คนละกวนกันไอ้หนู
เอ้ย
คนละกวนกันนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยมีมุกจากภายนอก ร้อนแล้วหำน้อยกินไม่แล้วจ้า
มา
เทหน่อย
ลงเลย
จะตรงกลางหรือว่ารอบๆ
ตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางนะ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางเทต่ำๆเทต่ำๆนะเทต่ำๆ
ต่ำไม่ได้ต่ำไม่ได้นิ้วกูจะโดนตรงนี้
นี่ด้านหลังด้านหลังให้มันลงนี่สไลเดอร์ลงอ่ะ
ลง
เทเรา เอาหมดเลยเหรอ หมดเลยเหรอ
หมดเลยหมดเลยหมดเลยมีกาวอยู่แล้วเฮ้ย เฮ้ย เรามีตะหลิวเดียววะ
มีแต่เหลียวเดียว
เจ๊ง
อันนี้เดี๋ยวที่ทำเอง
ไม่มันต้องสุกมันต้องสุกสุกแล้วรวมสุกแล้วรวม
มันต้องรีบรวมพอแล้วไข่สุกแล้ว
ไข่ดำเลย อุ้ย ไอ้นี่เจ๊อะไรดีล่ะ เจ๊ฝีอะ
เจชินเจชิน
เฮ้ยห่อเลยห่อจีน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 แบบห่อ
ห่อ
ห่อห่อห่อ
ห่อเจี๊ยห่อเจี๊ย
ห่อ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 
มีจานใหญ่กว่านี้ปะมีจานใหญ่ที่สุดเลยไหม
อ๋อนี่ไง นี่มีจาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั้นโลกกัปตันอเมริกา
ชอบว่ะแม่งอมน้ำมันดี แม่งหนักน้ำมันอ่ะ โคตรใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่
แม่งโคตรใหญ่เลยบอกเลยนะ
กูบอกไอ้เหี้ยไม่ใหญ่สัตว์
เหี้ยใหญ่สัส
เหมือนลืมคำนวณปะวะ
ใหญ่สัส
แม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะ
เอาไปเทกาวมา
จำ
กาวตรงนี้มั้ย
กาวตรงขอบกาวตรงขอบ
ครับ ค่อยๆทำค่อยๆทำเรื่อย
เหี้ยหอมจัดเลย หอมโคตรหอมดีอ่ะ
เฮ้ยทำไมกาวมันไปตรงนี้
กาวไหลกาวไหล
อะไรก็อะไร
กาวไหล
เกาหลังเนอะคัน เอออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยอ๋อต้องมีลูกมือคนหนึ่งมาช่วยเกาหลังนี่ไอชินกดไว้ไอชินกดไว้อย่าให้มันไปไหน
ใช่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  อย่าให้มันร่วงลงมาเอางี้
ไอบอลจะต้องเหน็บตรงนี้ไอบอลต้องเหน็บตรงนี้
กูคอยใส่กาวงี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่ใช้ทั้งหมดกระทะทำมาครึ่งเดียวก็ได้นะ
เราต้องเปลี่ยนฝั่งปะ
อย่าทำให้มันพังนะอย่าให้มันแตกนะ
ให้เป็นเสี้ยวพระจันทร์เท่านี้มันดูเนียนๆแล้วเว้ยมึงกำลังจะพลิกเหรอมึงกำลังจะพลิกเหรอ
ไม่มีทางไม่มีทาง ใช่ใช่ใช่เอาด้านไหน
จะพลิก
เอา
เอาด้านความ
พลิกขึ้นมาเลยพลิกขึ้นมาเลยถ้าจะพลิกขึ้นมาพลิกขึ้นมาพลิกขึ้นมา
ได้นะเดี๋ยวกูยกอันนี้ดันไปให้พลิกมา ไม่มา
พลิกมาพลิกมาอุ้ยข้างใต้สวยข้างใต้สวย
อุ้ย เหี้ยข้างใต้ดำ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ข้างในสวย
สวยสวยสวย
สวยเลยกูกินมาแบบนี้ไม่ได้ติดกาวอย่าติดกาวให้
ติดกาวติดกาวติดกาว แม่แล้วเนียนเอาไอ้อันที่กาวมันปิดไม่ไหม้ได้เลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กูขาย 6,000 ก็ได้เนี่ย
ดีดี
กูไม่ซื้อ มึงขายได้จริงแต่กูไม่ซื้อ
กูไม่ใช่เชฟมิชลินเลยนะเว้ยกูเชฟดันลอป
เฮ้ยไอสัตว์ล้อเหมือนกันแต่คนละอย่าง
เฮ้ยไอ้ห่านั่นยางคนละยาง
แนะนำนะ ต้องมีเพื่อน3 คนอ่ะ อยู่ในหออ่ะ
เดี๋ยวต้องลุมกันอ่ะ
มึงคนเดียวมึงเจ๊ง
มึงต้องลุมอ่ะ
คนเดียวมึงบรรลัยเลยบอกเลย
ไม่ได้
ไม่แต่เจ๊ไฝก็มีลูกมือนี่
ม
คนเดียวตี รงส่วนไข่เขาจะทำคนเดียวแล้วก็ใช้เตาถ่านคอนเซ็ปต์เขาไม่ใช้ไฟฟ้า
เหรอ
อ๋อเหรอ
ไอเนี่ยนะ
ไม่ใช้แก๊ส ใช่เขาบอกว่าความร้อนของถ่านมันคือสุดกว่าเหมือนจริงๆอ่ะใช้ถ่านกับใช้ไฟฟ้าย่างปลาผลลัพธ์ต่างกันนะ
แก๊สไม่ไฟฟ้า ยังไงบ้าง
ยังไงสิ
ใช้ถ่านช้ากว่า
<laughs> ไม่ได้มีแบบ
ไม่มันทำให้แห้งกว่า
ทำให้แห้งกว่า
ไม่ได้ปลาแห้งกว่าไฟฟ้ามันทำให้มันแบบเหมือนมันจะชื้นกว่า
โอเค
ไม่แต่เรื่องการย่างเนื้อมีผลนะ
อ่ะเห็นไหมเริ่มละ
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
ใช่ใช่
ใช้ถ่าน
เนื้อ ใช้ถ่านเป็นไง
อ่ะสมมติเราใช้แก๊สนะ
ใช้แก๊ส
ใช้แก๊สมันจะแบบควบคุมอุณหภูมิได้แ
อุณหภูมิ
เออ
ล้วแค่เปิดปิด
แต่
ใช้ถ่านควบคุมไม่ได้เลย
ทำไง
อ๋อ
บังคับไม่ได้เลยว่ามันจะสุกมันจะดิบ
เออ
แล้วสุกเกินไปเลย
สุกเกินไปกับดิบเกินไป
อ๋อ ก็จะต่างกันหน่อย
แค่ control ไม่ได้แค่นั้นเองที่จะพูดอ่ะไม่มีผลต่อรสชาติอะไรเลย
แค่ก็นั่นเลย
แต่มันมีเรื่องกลิ่น
อ๋อมีเรื่องกลิ่น
กินถ่านไง
คนชอบแบบเนื้อกลิ่นแก๊สมากกว่า
ก็ใช่เดี๋ยวนี้คนชอบกิน
ใช่กินแล้วแม่งมึนดีเฮียแม่งออกแก๊สยิ่ง LPG แล้วมึงอย่างนี้อีก
<laughs> แม่ง ไอ้เหี้ยบางทีพูดแล้วเสียงแหลมเงี้ยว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 เลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ว่าได้แล้วมั้ง
เอาลองตักใส่จานเลย
มึงว่าด่ากูว่าเอ้ย เฮ้ยเหมือนฝั่งนี้จะแตกกูเติมกาวฝั่งนี้ก่อน
ไอชิ้นถอย
มันเหลืออยู่เนี่ย
มึงยังไม่
ไอ
มึง
หมดเลยเหรอ
ชิ้นถอยต่ำชิ้นถอยต่ำ
ลองดูดิตรงเนี้ยแตกเว้ย
ชิ้นถอยต่ำชิ้นถอยต่ำ
ตรงนี้แตก
ทำไมตอนแรกดูน่ากินวะ
ดูตอนนี้ก็
ตอนหลังดูน่ากลัวว่ะ
<laughs>
มึงเชื่อไหมขาย300ได้นะเว้ย ไม่มีคนซื้อ
จริงขายได้จริง
เออ
เออ
ไม่มีใครห้ามแต่ 4,000 มึงละ
ไอชินพริกไหมกูเริ่มได้กลิ่นไม่ไหม้
ไปดูดิ กูดูให้
อันนี้คืออะไรจะเอาเข้าจานไหมหรือว่าให้สะเด็ดน้ำมันก่อน
ไม่
เอาขึ้นเลยไหมขึ้นจะได้ปิด
ขึ้นเลยเดี๋ยวจะปิดไฟ
ฮึบฮึบ เปิดจานเอ้บอลสั่งกันชื้น
มา
อุ้ยอันนี้ละเอียดนะเนี่ย
เขาเรียกว่าไข่เจียวหลังจระเข้
นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นี่นี่ มันไม่ตกลงไปข้างล่างว่ะไอ้บอลมัน ไม่ได้ตกลงไปข้างล่างอะ
เฮ้ยหลังจระเข้กู
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยหลังจระเข้กู
มึ งกินก่อนไม่ได้ชิน
อ้าวนึกว่าไม่ใช้เฮ้ยใส่เราต้องโรยซอสป่ะแบบจุกจักกุกจักแค่นี้พอ
เฮ้ยทำเป็นแบบ
ยืมหัวหน่อย
มันตบเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เออ
เสร็จยัง
ตอนแรกดูหน้าแดกตอนนี้เหมือนเอาจานที่ยังใช้แบบใช้จากลูกค้าตัวแรกมา
กระดองเบอร์
โอเคเทนิดเดียวแล้วมึงก็ช็อปตบก็ได้ เอาคู่
เฮ้ยมันพริกไทยอ่ะมันมี นี่ลองฟัง ก่อน ออกจากหอกูไป ไอ้เหี้ยข้างห้องจะด่าแล้ว
ไอ้เหี้ยขูดซะ
ถ้ามันบวกมาหมดนะถ้ามันบวกหมดนะไอ้เคน
ไม่บอก
ชิบหายแล้ว
แล้วนิ้วไปหนึ่งดอก
เข้ามือเต็มๆไอ้สัส
เอาช้อนตบ เช็ด จิ้มไม่พอไอ้เหี้ยไข่เจียวก้อนเท่านี้ เช็ดนอกจานไม่เช็ดในจาน ว้าว สาลายรูดหมดแล้วไอ้ชิน มึงเอาจานจากโต๊ะแรกมาให้กูปะเนี่ยไอ้ห่ามึงไปเปลี่ยนจานอยู่นี่นะ
ไอ้สัตว์แล้วเช็ดยันซ้อนเลยไม่นี่ไม่ไปเปิดโอ้ย
โอ้ตาย
อ่ะ
เสร็จแล้วครับผมไข่เจียว
เฮ้ยยัง
เอ็นจะ
ใส่หมึกกรุบด้วยป่ะ
หมึก
กูไม่ต้องมีทุกที่ไอ้สัตว์มึงกูอ่ะไม่ต้องมี
มาผมว่าตักชิมเลย
ฝาอยู่ไหนวะเยี่ยฝาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ชินมันไม่มีซ่อมทำไงไม่มีซ่อมทำไง
ฮะ ไม่มีซ่อมเหรอถ้าไม่มีซ่อมเดี๋ยวใช้อย่างนี้เอา
แทงลงไปแทงลงไปแทงจึ๊กแล้วก็ลู
ถ้ามีซ่อม จึ๊ก
แล้วก็หั่นนิ้วไอ้สัตว์
ดไป
อย่าเลื่อยเจ็บพอบอก
สาหร่ายที่บอลอุตส่าห์ทำ
มันเบรกตอนไหนอ่ะ
เนี่ย
ไป
อย่าให้ทุกคนดู
อ๋อไอ้เหี้ยกูลืมจิ้ม
อ๋อต้องจิ้มก่อนนะอุ้ยแต่
ดูนะทุกคนมันอย่างนี้
มึงควันขึ้นสวยมากนะ
เละเบรกกี่โมง มึง ปกติเขาว่าหั่นไอ้เหี้ยอ่ะไหนๆก็แนวนี้แหละ เนี่ยแหละให้กล้องดู
เฮ้ย เหมือนขนมถังแตกเลยทุกคน
เออนะทำไปเล่นนะเออ
ชิมจ้ะ
ชิมเลยนะครับท่านผู้ดู
โอ้โห
อ่ะ
ไม่เค็มนะ
ไม่เค็มนะดีเลยนะไม่อยากเค็มกว่านี้นะกูไม่ได้เค็มกว่านี้นะ
ได้
จริงๆกูอยากเค็มกว่านี้ด้วย
ได้
กูโอเคเลยไม่ต้องเค็มกว่านี้ใส่ซอสได้
ปูได้ไหมเนื้อปู
เนื้อปูได้
อันนี้แบบไม่ได้เค็มแบบต้องกินกับข้าวอ่ะคือแม่งกินเปล่ายังได้เลยเป็นกับแกล้มก็ได้เราแม่งมีดวงทำอาหารจริงนะเละๆไปแม่งจบด้วยอร่อยอร่อยเลยเฮ้ยน้องมาชิมปะ มาชิมคนละคำไหม
เออ
ใส่หัวไม่เอาค่ะรสชาติไม่เอา
เอามาเข้ามาสักคนสองคนมา
มาเข้ามาหน่อยมาช่วยหน่อย
เอาช้อนส่วนตัวไปด้วย
เป็นตัวแทนหน่อยขอสองคนดีกว่าเดี๋ยวหาว่าแบบว่าพี่แม่งอวยกันเองอะ
ถูกต้องเชิญครับเชิญเลยลูกพี่เข้ามาแทรกตรงนี้ได้เลย
ชิมก่อนเดี๋ยวพี่จะถาม
เดี๋ยวเพิ่งใส่ซอสนะ อร่อยไหม อร่อยหนึ่ง นะมันได้ความสาหร่ายจากไหนไม่รู้อะอร่อยปะ
เออ
อร่อยเฉยอะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าต้องถามแบบจริงใจจริงๆอร่อยบอกไม่อร่อยเอ้ยอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
มึงจริงใจปะเนี่ยคนถามไม่จริงใจเลยตอนเนี้ย
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยหนึ่งสองสาม
ไม่อร่อยค่ะ
เอออย่างนี้แหละ
มาแค่นั้นเอง
อร่อยจริงหรือเราไม่ได้เสียหรือเราไม่ได้พัง
เอามีคนมาเอาเพิ่มไหม
มันเสียตรงข้าวไปเนี่ย คะแนนโดนหักเลย
คือโดยองค์ประกอบโดยรวมใส่ซอสใส่พริกใส่ผักอะไรเงี้ยทุกคนที่ทำอาหารไม่เป็นอ่ะ
เออ
ก็ทำได้
ทำได้ง่ายมากเด็กหออ่ะ
เออแล้วก็ง่ายง่ายมากด้วยแล้วแบบรสชาติก็คนทำอาหารไม่เป็นก็รสชาติเหมือนกัน
เออ
มันชมปะวะ
<laughs>
คือมันจะบอกว่าอาหารทำง่าย
ทำง่ายทำง่าย
ถ้าให้ผมทำแบบทุกมื้อกินแค่ไข่เลยมื้อเช้ากับวันเย็นอะไรเงี้ย
เออเออ เออเออ เออเออกินทุกมื้อ
ติดกัน 7 วันอะไรเงี้ย
กินได้แน่นอน
ผมไม่ทำนะ
น่าใช่เพราะว่ามีเบื่ออาหารด้วย
เพราะผมเบื่อ
มึงออกไปไป
ออกจากหอกูไปเดี๋ยวกูขอแม่อยู่กับเพื่อนสองคน
เออ ไอ้เหี้ย
นี่เนี่ยไอ้ที่เราเหลือๆอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ มันเลี่ยน
อืม
มันเลี่ยน
มันก็สมควรนะมึง10 ฟองปกติมึงกินไข่เจียวอ่ะมึงทอดกินคนเดียวกี่ฟอง
อืม หนึ่งเออสอง
2
สอง
2 2 6เนี่ยเหลือไว้ในเนี้ย4นี่ทอนออกมา
พอดีเป๊ะ
ถ้าเราใช้แบบคนละ2 2อ่ะจบมือนี้เลย
ก็ถ้าเกิดผมทำเองนะ
เออเออเออ
ไข่สามฟองแบบทำหนำๆเลยนะทำเองได้รสชาติดีกว่า
อืม
อร่อยกว่าไม่เปลืองน้ำมัน
อืม
ทำได้สบายมาก
สบายมากทำง่าย
อืม อันนี้เหลือ
ออกจากหอกูไปเฮีย อันนี้กูจะให้เจ้าของหอกับยามไอ้สัตว์
ถ้าเกิดกูทำสามฟองนะ
ๆเออเออ
แล้วกูเหลือแค่เศษหนึ่งฟองครึ่งนิดนั้นน่ะ
อืม
กูทำให้ยามหวัดดีกูสวยมากทุกวันเลย
โอ้โห
เออ
นี่มีน้ำใจ
ถ้าเกิดแบบให้เหลือๆเงี้ยเผลอๆยามไม่แดกด้วย
เออ
ให้หมาหมาก็ไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กิน
จบรายการเลยครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้
ไอ้เหี้ย จะเอาให้ได้
นะครับรายการงบมีจำกัดก็
ไม่ใช่อยู่ง่ายกินง่าย
ครับผมก็จบแล้วนะครับไข่เจียวเรา300ในงบ300นะ เหี้ย
ออกจากหอกูไป
แม่งไม่กินแล้วแม่งทำลายอ่ะ
ไม่ได้ทำร้ายหรือมันเช็ดออกได้โอเคครับผมกินง่ายอยู่ง่ายนะครับใครชอบแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยใครชอบแบบไหนคอมเมนต์มารายการเราจะลงทะเลไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม กินง่ายอยู่ง่ายครับผม
ง่ายกินง่าย
อยู่ง่ายกินง่ายครับผม
รายการแม่งยากว่ะว่าแล้วแม่งมี EP เดียว